จิตสงบเป็นบุญ จิตวุ่นเป็นบาป ทุกคนเนาะเกิดมาก็แสวงหา แสวงหาเหมือนกันคือความสุข คือเป้าหมายของคนคือหาความสุข มีสิ่งนี้ก็เพื่ออยากให้มีความสุข มีสิ่งนั้นก็เพื่ออยากให้มีความสุข ความสุขใจ แต่ถ้าเรามีไม่เป็นมันก็เป็นทุกข์ อย่างเรามีเงินอย่างเงี้ย ถ้าเรามีไม่เป็นก็เป็นทุกข์เหมือนกันเงิน พอมีมาก มีเงินเข้ามาแล้วอาจจะใช้เงินไม่เป็น พอเงินหมด ก็เกิดทุกข์อีก ได้สิ่งนั้นมา ได้รถมา ได้สิ่งของมา พอได้มาสิ่งเหล่านั้นมันก็ผุพัง หรือมันสูญหายเป็นทุกข์อีก ผลสุดท้ายก็หาความสุขไม่เจอทีนี้ แต่ความสุขทางกายมันไม่มีนะ มันไม่มี ตอนเรายังไม่ทานข้าว มันก็หิวก็ทุกข์อีกแบบหนึ่ง พอเราทานข้าวเข้าไปมันเกิดเป็นทุกข์อีกแบบหนึ่ง ถ้าเราทานไม่เป็นก็เกิดทุกข์นะ เพราะว่าร่างกายเขาจะเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ มีร้อน มีหนาว มีหิว มีเจ็บ มีไข้ ในส่วนร่างกายมันหาความสุขทางกายไม่มี แต่ความสุขมันอยู่ที่ตรงใจ ตรงที่ทำใจให้พอดีนั่นแหละ พอใจในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี ความสุขมันก็เกิดขึ้นทางจิตใจ นี่คือหน้าที่ของคนที่แสวงหา หน้าที่แสวงหา ถ้าเราแสวงหาไม่เป็นก็เกิดทุกข์ พอได้สิ่งของมาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ไม่เป็นมันก็เกิดทุกข์ นะ นี่คือเป้าหมายของชีวิตคนคือแสวงหาความสุข ความสุขก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ หาให้เจอ หาใครหามัน แต่ตามหลักพุทธเจ้าท่านก็สอนเอาไว้อยู่ จิตสงบเป็นบุญ จิตวุ่นเป็นบาปนะ จิตสงบเป็นบุญก็คือความสุขนั่นแหละ จิตวุ่นก็เป็นบาป